สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็กลับจากการปฏิบัติหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าที่ก็คือไปสอบตามหน้าที่นะคะ สอบเลื่อนตำแหน่งนะคะ สอบเลื่อนระดับ จากเมื่อปีที่แล้วก็สอบเป็นครั้งที่หนึ่ง คราวนี้ก็สอบเป็นครั้งที่สอง ปีที่แล้วก็ได้ลำดับ อ่าเลขเลขประจำตัวสอบ ศูนย์เจ็ดห้า หวยก็ออก ศูนย์เจ็ดห้า นะคะ ก็ได้มาแล้ว หนึ่งล้านนะคะ แล้วคราวนี้คราวนี้ก็ได้เลขประจำตัวที่สอบนะคะ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ ก็จะเอาเลขนี้ไปใช้อ่าเสี่ยงโชคนะคะ เพราะว่าดร.แต๋วได้เลขอะไรมาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขเป็นเลขนำโชคนะคะอ่าสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วันนี้ก็เลยได้คุยกับอาจารย์ดร.กันภัยนะคะ ดร.กันภัยก็เล่าความฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของสนุกสนานให้ฟังนะคะ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเล่นโยคะนะคะ การเล่นโยคะของเพื่อน แต่ปรากฏว่าดร.กันภัยเนี่ยก็ไปแอบเห็นอืมอีปิของเพื่อนนะคะ <laughs> อีปิท่าผีเสื้อนะคะ ท่าผีเสื้อแล้วก็ อาอาจารย์ดร.กันภัยก็เล่าให้ฟังแบบสนุกสนานเลยนะคะ ดร.แต๋วก็เลยมาจะมาเล่าความฝันของ จะมาแปลให้ฟังด้วยนะว่าเขาหมายถึงอะไรนะคะ แล้วทีนี้ที่เห็นการเล่นโยคะนั้นนะเขาก็จะหมายถึงเรื่องของวันโยคะสากลนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยเขาสหประชาชาตินะเขาก็รับรองนะคะว่าเออต่อไปนะวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ มิถุนาเป็นวันโยคะสากลนะคะ เพราะว่าวันนั้นนะเป็นวันที่กลางวันเนี่ย ยาวกว่ากลางคืนนะคะ ลองมาฟังความฝันของอาจารย์ดร.กันภัยกันนะคะ
ดีจ้า
นางอยู่ไหนอะ
อยู่สุพรรณบานบุรี
กลับมาจากอลันล้าแล้วเหรอ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วไปเออนู้นแหละเพื่อนมันมามาจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้
เหรอเออนี่
เที่ยวกันสนุกมากเลยเออ
เหรอเห็นไปแล้วก็สนุกสนานแต่ฉันลืม
อืม เลยเลยเลยยังไม่ได้ออกสื่อไงไอ้ออกสื่อหลังจากยี่สิบสี่ไง
นะฉันนะลืมลืมอวยพรนะเพราะว่ามัวแต่อ่านหนังสือใช่ไหมใช่ไหมเออ
รวยเพื่อน รวยเพื่อนหน้ารู้อย่างนี้ไม่ต้องเล่นตัวอื่นเลยเนาะ
ก็ใช่ฉันบอกแล้วฉันอยากจะตบแกไงมันเป็นนังดรกันภัย
เออบอกให้ตบบอกมาตบได้เลยที่แล้วที่เน่าคนอื่นบอกให้มาตบได้เลยตบได้เลย
เออจริงเลยนะ
ฉันไม่ซื้อฉันไม่ซื้อมาตบมาตบ
เออ
ได้ตบจริงๆเออบ้าไหมไม่น่า
ได้ตบจริงๆเก๋นี่ฉัน
ไม่น่าเชื่อว่ะ
อีตอนก่อนหวยออกใช่ไหม
ของฉัน โดเลยนะ
ฉันโทรไปบอกแกแล้วใช่ไหมฉันบอกแล้วใช่ไหมเออ
อืม อืม อืมแล้วก็เราก็บอกคนอื่นด้วยนะก่อนหวยออกเราก็บอกทุกคน
ฉันบอกแก เหรอ เออ
บอกดรแต๋วโทรมาจะตบบอกจะให้ตบ
โอ้จริงๆฉันจะตบแกจริงๆเพราะฉันรู้ว่าหวยมันจะต้องออกสองสี่สี่สองฉันรู้ ก็เก๋
ไม่น่าเชื่อเหรอเออ
อ๋อ
สุดยอดเลยเออ
แล้ว แล้วมันเป็นช่วงที่ดร.กันภัยอ่ะหมายหมายถึงว่าถ้าดร.กันภัยเนี่ยนะไม่ว่าเราจะฝันถึงอาจารย์นิวตันฝันถึงหรืออาจารย์หรือดร.กันภัยฝันเองนะ
เดี๋ยว
มันจะออกดร.กันภัยทุกครั้งไม่เคยผิดไม่ว่าจะเป็นวันเกิดพศ
อืม เออใช่ เออใช่
อายุ
อ่า
ไม่เคยผิด
อืม
อืมแปลกเนาะอืมอ่ะ
อืม ช่วงหลังนี้ไม่ได้ไม่ได้สวดมนต์ด้วยเลยมันไม่เปิดจิตเลย แต่ แต่ก็ถูกแปดสามถูกวิ่งสี่วิ่งห้า
ก็ใช่
ก็ยังช่วย
คือพวกเราอะถูกหวยแบบบางทีไม่สมศักดิ์ศรีอะชกไม่สมศักดิ์ศรีแบบนั้นอะ
ใช่ ก็เก้าสี่เก้าสี่กับหนึ่งสี่แค้นมากเลยได้เป็นเกือบหมื่นก็จริงแต่ว่าแค้น
เออที่ไม่สมศักดิ์ศรีใช่ไหมความจริงมันน่าจะมากกว่านั้นใช่ไหม
ไม่สมศักดิ์ศรี ใช่ใช่ ใช่ไม่สมศักดิ์ศรีแต่สองสี่นี่กูสมศักดิ์ศรีเว้ยบอกกูไม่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 
อะไรไม่สม
สี่สองอ่ะ
ไม่สมศักดิ์ศรี
สองสี่สี่สอง
จะจะว่าไม่สมศักดิ์ศรีเออ
สม ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่สมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรีเพราะกูบอกว่ากูไม่กูไม่
สมศักดิ์ศรีไหม อ๋อ
กูยิงกูยิง
แปลกมากเลยอุตส่าห์อุตส่าห์บอกว่าด็อกเตอร์กันภัยจะถึงวันเกิดแล้วนะโอ๊ยแต่พอดีเราอะ
อืม
เรารู้ว่าวันเกิดด็อกเตอร์กันภัยยี่สิบสี่แต่พอดีเรา
อืม
เรามุ่งเรื่องการอ่านหนังสือเราก็ลืมเราก็ลืมเรื่องของการจะอวยพรนะแต่ไม่ได้ลืมเรื่อง
อืม อืม
อีตอนนั้นเพราะว่าหวยมันจะต้องออกก่อนนะเนาะเรารู้เลยนะอ่ะด็อกเตอร์กันภัยเล่าไอ้ตรงนี้ให้ฟังหน่อยสิที่ฝันเราไม่เข้าใจตรงผีเสื้อ
อืม อืมอืม มันเป็นท่าโยคะผีเสื้อไงที่ว่านั่งเอาเอาขามาชนกันนั่งนั่งขัดสมาธิไม่ใช่ขัดสมาธิเอาฝ่าเท้ามาชนกันแล้วก็แบะขานั่นก็เรียกว่าท่าผีเสื้อ
อ๋อ แสดงว่าฝันเห็นสุ
โอ้แล้วทีนี้ขามันต้องกลางแล้วก็หว่างขามันต้องกลางไงแล้วเราก็เห็นไง เห็นอันเห็นเห็นน้องใหญ่ เห็นเห็นน้อยใหญ่
ด็อกเตอร์กันภัยเรารู้แล้วว่าทำไมด็อก
มันฝันดีนะเราไม่เคยฝันดีแบบนี้เลยไม่เคยฝันประหลาดแปลกแบบนี้แต่มันชัดเจนไม่เคยฟังมาเลย
แล้วสุเขานุ่งกางเกงยังไงล่ะ
ก็ไม่ได้นุ่งเกงในไงแต่ว่าไม่มีไม่มีไม่มีเงาะนะไม่มีขนเงาะนะมันก็เป็นโล้นๆเลยเออขาวโคนโล้นเหมือนเหมือนหอยนางรมอะเหมือนหอยนางรมมันนึกออกไหม
เอ้า เออ เดี๋ยวเดี๋ยว สุเนี่ยแต่นุ่ง หอยนางรมเออเออ
เออ
หอยนางรม
เออแบบนี้
เดี๋ยวแล้วสุเนี่ยเขานุ่งกางเกงใช่ไหมกางเกงขายาวนี่แหละรัดรัดเอว
ไม่ได้นุ่ง
เอ้าไม่ได้นุ่งเลย
ไม่ได้นุ่ง
อ้าวโป๊ะ
ไม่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 เขาเหมือนนุ่งชุดนั่นแหละแต่ว่าไอตอนที่ว่าทำท่ามันเห็นเหมือนไม่มีอะไรไง
อ๋อ
มีแต่เนื้อมีแต่เนื้อมีแต่เนื้อ
เห็นจ๊ะจ๊ะเลยเหรอ
จะจะเลยฝันดีมากแก้ให้ดีนะถูกแน่ๆเลยคนนี้
เห็นดีมากแล้ว มาหือมาเลยใช่ไหมน้องใหญ่อ่ะ
มาหือใช่น้องใหญ่มาหือมาซึ่งเป็นฝันที่แปลกมากและไม่เคยฝันแปลกแบบนี้แล้วมันเห็นภาพชัดตาและฝันนิดเดียวด้วย
เหรอ
หรือว่าเราต้องรวยแน่เลยวันนี้ที่ถูกหวยถ้าแก้ให้เป็นนะแก้ให้ถูก
เออ กันเราจะบอกแล้วไงที่เราบอกแล้วไงสองแง่สามง่ามไง
ตอนเหรอยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เลยเนี่ย
เออ ตัวเองไปซื้อเลขสองสองกับเลขสองสามนะ
ซื้อ อืมแล้วก็ซื้อ
อย่างเดียว แล้วข้างล่างมันเป็นข้างล่างมันเป็นเลขล่างเพราะว่าไอ้ตรงสองแง่สามง่ามเนี่ยมันไม่เป็นเลขสูงมันเป็นเลขต่ำ
เหรอ โอ้
เข้าใจปะอันนี้เขาเรียก
อืมอืม
มันเป็น มันเป็นสำนวนไทยมันเป็นภาษามันเป็นภาษาไงเออเขาบอกว่าพูดกันเรื่องต่ำๆเห็นไหม
จ้า
พูดกันเรื่องต่ำๆก็ต่ำๆก็คือต่ำสองต่ำสามอย่างนี้ไง
อืมฮึอืมฮึ อืมใช
สองแง่สองง่ามแล้วก็สองแง่สามง่ามแล้วพอดีที่เราจริงภาษาจริงๆอาจจะต้องสองแง่สองง่ามก็คือสองสองหวยงวดเนี้ย
่ อืม
ทำไมสองสองก็สองสามแต่ทีนี้ทีนี้
สองสามที่มันสามเหลี่ยมนี่เหรอ
ไม่ใช่มันคือทีนี้จริงๆมันจะต้องคำคำจริงๆอ่ะมันจะต้องสองสองแต่พวกเราเนี่ยไปพูดคำคำว่าสองแง่สามง่าม
อ
เอื อ
ม อืมอืมอืม
เขาก็เลยบอกว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเขาก็เลยห่วงใยเรื่องพสกนิกรใช้คำไม่ถูกต้องไง พอใช้คำไม่ถูกต้องปุ๊บเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า
อืม
ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าเนี่ยพระองค์อะไปบรรยายให้กับจุฬาลงกรณ์นะเนาะเรื่องของปัญหาการใช้ภาษาไทยเนี่ยเนาะแล้วทีนี้อ่าคอรมอเนี่ยเขาก็อนุมัตินะเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยมันครบเนี่ยมันครบยี่สิบสามปีไงกันภัยเราถึงบอกว่าให้ตัวเองไปซื้อสองสามงวดเนี้ยไม่ต้องกลับด้วย
อืม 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 อืมใช่ใช่อืม
ไม่ใช่สามสองด้วยเออ
ใช่อืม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 
แล้วตัวเอง ที่ตัวเองฝันแบบนี้ปุ๊บเรารู้เลยว่ามันคือสองแง่สามง่ามแล้วก็ชัดเจนแล้วดร.กันภัยจะต้องมีตังค์แน่นอนแล้วทำไมดร.กันภัยถึงจะต้องฝันเพราะว่าดร.กันภัยอยู่หอใหญ่อยู่สุราษฎร์ธานี เขาเลือกคนฝันด้วยนะ
เอออยู่
เออ เขาเลือกคนฝันเพราะว่าดร.
ไม่ได้
กันภัยอยู่สุราษฎร์ธานีหอใหญ่
อ๋อเหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงหอยงหอใหญ่แต่ฝันว่าเห็นไง
อืม
มันก็ขาวโพลนเหมือนเหมือนเลยแหละสวยงามแล้วก็มันบานผลุออกมาเหมือนกับ จะออกออกมาประมาณนั้นแหละมันแปลกมากเลยอะ
โอ้
ยังภาพยังติดตายเลยฝันแค่นี้ด้วยไม่ฝันเยอะ
ครับ เออแล้วไอ้เจ้าสุวันที่เท่าไหร่วะลืมไปแล้ว
โอ้ จำไม่ได้มันเกิดวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกกันยา
อ๋อยี่สิบหกกันยาเนาะ
อืม ใช
สองห้าศูนย์เก้าเนาะ
่ ใช่
กายี่สิบหกกันยาอ๋อ เรารู้แล้วถูกต้องแล้วกันภัยที่
อืม ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกอืมนั่นแหละยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกอืม
กันภัย ยี่สิบหกว่ะยี่สิบหก
อืม
เรารู้แล้วเพราะว่ายี่สิบหกเนี่ยมันจะเกี่ยวกับวันอ่าสุนทรภู่ไงดร.กันภัยรีบไปซื้อเลยนะวางหูจากโทรศัพท์เราแล้วนะรีบไปหาซื้อด่วนเลยนะเออเราซื้อมาแล้วยี่สิบคู่แล้ว
อืม จ้า จ้าจ้า
โอเค
โอ้เลยเหรอโอเคค่ะวันนี้รวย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 จ้า
เออ สองจาก สวัสดี อ่าจ้ะ
สวัสดีจ้า
อ่า